กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะเซลต้นเนี่ยจะพามาดูอีกรุ่นหนึ่งของ CAB โฟร์ ตัวเตี้ยสำหรับท่านใดที่แบบว่าไม่อยากที่จะผ่อนแพงมากในตัว Z นะฮะแต่ว่าอยากจะผ่อนเบาๆหน่อยเป็นตัว Lda ซึ่งต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม Lda เนี่ยจริงๆแล้วเขาจะผ่อนแพงกว่าตัว S อยู่ประมาณพันกว่าบาท นะครับพันกว่าบาทประมาณ พันสามร้อย พันสี่ร้อย ประมาณนี้แหละนะเผื่อท่านใดอยากได้นะครับรถที่ตัว S ไม่มีสีซึ่งตัว S เนี่ยจะมีแค่สีขาวกับบรอนซ์เงินใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นสีดำเนี่ยจะเริ่มที่ตัว Lda ซึ่ง Lda ก็จะมีสามสีขาวบรอนซ์เงินดำนะครับราคารถ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บวกสีดำกับสีบรอนซ์เงินเข้าไปอีก เจ็ดพัน ก็ เจ็ดแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าเราเนี่ยอยากผ่อนแบบว่ารถที่ให้อุปกรณ์ออปชั่นมาครบๆนะแต่ว่าไม่อยากผ่อนหนักถึงตัว Z เราจะได้อะไรในรุ่น Lda บ้าง ไปดูกันครับผมวันนี้ก็เตรียมไว้ให้เป็นสีดำเลยนะครับเป็นสีอีกสเปคหนึ่งของตัว Lda ที่ผมว่าในการลงคลิปหลายๆคลิปสีดำจะได้เห็นน้อยนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่รถสีขาวสีบรอนซ์เงินจะมาเยอะกว่านะครับมันก็ขึ้นอยู่กับยอดการสั่งแหละครับคุณผู้ชมนะสำหรับออปชันที่เราจะได้นะครับซึ่งต้องบอกว่าดูจากข้างหน้าแล้วเนี่ยสวยงามครบแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะเพราะว่าอันดับแรกนะครับไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์แบบ Bi แอล อี ดี ซึ่งลำแสงเนี่ยจะเป็นสีขาว นะคุณผู้ชม โปรเจคเตอร์เนี่ยจะมีคุณสมบัติในการที่สามารถปรับตั้งไฟสูงต่ำเองได้ในตัวรถนะครับตัวนี้มีระบบ Follow Me Home มาให้มีระบบการลืมปิดไฟแล้วปิดให้เองอัตโนมัติมีมาให้นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะกระจังหน้าจะเป็นชุบโครเมียมมาพร้อมโลโก้ Isuzu ชุบโครเมียมแบบนี้เด่นๆชัดๆเลย นะครับแล้วก็รุ่นนี้จะได้ไฟตัดหมอกมาแล้วนะครับแต่ไฟตัดหมอกตัวนี้จะเป็นหลอดเหมือนเป็นเป็นหลอดนะเนาะไม่ได้เป็น แอล อี ดี นะครับลำแสงก็จะออกเป็นสีส้มๆนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับจะ อยู่ข้างๆไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็เป็นดวงที่มี เขาเรียกว่าอะไรความชัดเจนในการมองนะครับซึ่งรถที่สวนมาหรือว่าเวลาที่เราจะเลี้ยวเข้าซอยเขาก็จะเห็นเด่นชัดนะครับแล้วก็จะมีตรงอีกที่หนึ่งก็คือตรงตัวกระจกมองข้างนะครับ อันนี้นะครับต้องบอกว่าสีดำเนี่ย ก็อย่างที่เซลต้นบอกไปเมื่อต้นคลิปว่าราคาต้องบวกเพิ่มเข้าไปจากตัวรถอีก เจ็ดพัน นะครับในส่วนของช่วงล่างล้อมงล้อแม็กนะครับรุ่นนี้ Lda เนี่ยถือว่าให้ล้อแม็กมาแล้วนะคุณผู้ชมถ้าท่านใดที่ไม่อยากไปใส่แม็กแต่งอยากใช้เป็นแม็กเดิมๆโรงงานโอเคได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ แม็กตัวนี้จะเป็นแม็กขอบสิบหกนะครับยาง สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ ขอบสิบหกเป็นยาง Bridgestone นะครับ ระบบเบรกไม่ต้องเป็นห่วงครับไม่ว่าจะเป็นเบรก เอ บี เอส ตัวกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกรุ่นนี้ Lda มีมาให้เรียบร้อยนะฮะ โช้คอัพนะครับ ตัวพวกคอม้าก็มีการปรับจุดยึดใหม่นะครับทำให้ เวลาเข้าโค้งนะครับ การทรงตัวตกลงตกหลุมนะครับ ตัวนี้ช่วงล่างจะหนึบนะครับ เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น เวลาเข้าโค้งด้วยความเร็ว แต่ก็ยังไงเวลาที่ขับขี่จริงนะครับ เวลาเข้าโค้งเนี่ยเขาจะมีเลขบอกอยู่ ซึ่งความเร็วเนี่ยอย่าให้เกินนั้นถือว่าจะเป็นอะไรที่ปลอดภัยที่สุดอยู่แล้วนะครับ โลโก้ Cab โฟร์ นะครับ ซึ่งจะเป็นโลโก้ที่ให้มาสำหรับ สี่ ประตูตัวเตี้ย อันนี้ติดเป็นโลโก้ชุบโครเมียมมาให้ กระจกมองข้างนะครับ ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ส่วนด้านล่างเป็นฐานวัสดุสีดำ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่ตัวกระจกมองข้าง ซึ่งตัวนี้นะครับ ถ้ามีที่กระจกมองข้างแล้วเนี่ย ไฟเลี้ยวจะไม่มีอยู่ตรงแก้มนะฮะ นะ เห็นไหม จะมีแค่กระจกมองข้างอย่างเดียวนะครับ มือเปิดจริงๆแล้วมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แต่เผอิญว่าคันนี้ตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะ มือเปิดก็เลยใส่ครอบโครเมียมอะไรไปนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยนะ นี่ ล้อด้านหลังนะครับ ก็เป็นสเปคเดียวกับด้านหน้า ไม่ว่าจะเป็นขนาดล้อขนาดยางนะครับ สเปคเดียวกันเลยใช้เท่ากัน นะครับ แม็กขนาดความกว้างเท่ากัน นะครับ กระจกไล่ฝ้าด้านหลังนะครับสำหรับตัว Lda เนี่ยจะได้มาแล้วนะฮะเวลาที่อากาศเย็นๆฝ้าขึ้นเราก็ทำการไล่ฝ้าได้ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ นะครับ เพิ่มความชัดเจนในเวลากลางคืนเวลาเบรก นะครับ คันหลังเห็นได้อย่างชัดเจนแน่นอนนะครับ ไฟท้ายรุ่นนี้จะได้เป็นไฟเบรก แอล อี ดี นะครับ นี่เห็นไหมผมเปิดให้ดูแล้ว นี่ จะเป็นหลอดอย่างนี้ จริงๆอ่ะสว่างมากนะคุณผู้ชมเห็นไกลๆก็ชัดเลยอ่ะเนี่ยดูขนาดในเวลากลางวันเห็นไหม ตัวรถดำๆแต่ว่าไฟนี่สว่างมากนะฮะ หลอดไฟเลี้ยวกับหลอดไฟถอยนะครับ ยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่ นะครับ ยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่ แต่ว่าให้ความสว่างชัดเจนได้อย่างแน่นอนดู นะฮะดวงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ กันชนท้ายนะครับ เป็นกันชนท้ายที่สามารถถอดได้ นะครับ โดยถ้า กันชนท้ายเนี่ยเผื่อเราไปแต่งซิ่งใช่ไหมเราอยากถอดกันชนท้ายกันชนท้ายตัวนี้สามารถถอดออกได้นะครับคุณผู้ชมโดยที่ไม่ต้องหาแผ่นอะไรมาปิดนะครับ แล้วก็กันชนท้ายจะเป็นแบบเหยียบสองสเต็ปนะครับ เหยียบตรงนี้แล้วก็ก้าวขึ้นแล้วก็ข้ามขึ้นข้างหลังเนี่ยจะสะดวกนะครับในการออกแบบของกันชนท้ายแบบนี้มานะมือเปิดฝาท้ายนะครับ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ฉะนั้นที่เซลต้นบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าตัวมือเปิดประตูเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับนี้นะครับ จริงๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องมองหลังที่ใช้เวลาถอยนะครับ เพื่อให้ความชัดเจนในเวลาถอยเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ปลอดภัย ส่วนแหนบนะครับตัวนี้นะครับ Lda สี่ ประตู Cab โฟร์ ตัวเตี้ยเนี่ย จะใช้เป็นแหนบสามแผ่น ที่มีขนาดยาวและใหญ่กว่าปกตินะครับทำให้ความนุ่มนวล ได้ดียืดหยุ่นได้ดี แต่ก็สามารถที่จะรับ รับน้ำหนักได้ดีด้วย นะครับ ฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงแน่นอนนะครับ เพราะว่า รับน้ำหนักได้นะครับ เพราะแหนบเขามีขนาดใหญ่นะฮะ ในส่วนของภายในนะครับ Lda นะครับคุณผู้ชมจะได้เป็นกุญแจรีโมทมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กุญแจรีโมทมาเรียบร้อยแล้ว แต่ต้องบอกกันตรงๆอย่างนี้นะครับ ว่าในรุ่นของ Lda เนี่ยจะยังไม่ได้ตัวสัญญาณการขโมยนะครับ ซึ่งถ้ารุ่นไหนที่มีสัญญาณขโมยของ Isuzu สังเกตง่ายครับ ตรงนี้จะเป็นรูปสติกเกอร์รถนะครับ และเขียนว่า Security System นะครับผม ซึ่งถ้ายังไม่มีนะครับ ก็จะยังไม่ใช่รุ่นที่มีสัญญาณการขโมยนะครับ แบบนี้ก็ยังไม่มีนะ แผงประตูเป็นวัสดุ soft touch นะครับ แต่ว่าไม่ใช่หนังนะครับ จะเป็นผ้ากำมะหยี่ บุนุ่มนะครับ เป็นผ้ากำมะหยี่มาให้ แล้วก็มีการตกแต่งลวดลายเล่นเส้นสายนะครับ ให้ออกเป็นโทนสีเทาสีบรอนซ์ แบบนี้นะครับ ตัว กระจกไฟฟ้าขึ้นลงทั้งสี่บานออโต้ฝั่งคนขับ นะครับ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างเนี่ยสามารถที่จะปรับมุมมองไฟฟ้าได้นะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา แต่ยังไม่พับนะฮะนะถ้าพับเนี่ยต้องเป็นตัว Z อีกทีหนึ่งนะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะครับ ก็จะมีสลับลวดลายกันไป นะเดินด้ายสีขาวนะครับทำให้เบาะเนี่ยดูแบบดูสวยงามมีอะไรมากยิ่งขึ้นไม่ได้ดำล้วนไปอย่างเดียว ฝาถังน้ำมันฝากระโปรงตำแหน่งการเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้านะครับที่สามารถปรับสูงต่ำอย่างที่เซลล์ต้นบอกได้นะครับ ซึ่งถ้าท่านใดที่ซื้อรถในตัวของ ไฟที่มีโปรเจคเตอร์นะครับ จะได้ปรับแบบนี้ทั้งหมดนะครับ พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยที่บอกตรงว่ายังไม่ได้หุ้มหนังนะครับ แต่ว่าพวงมาลัยเนี่ยก็มีขนาด การจับที่กระชับมือนะ เพราะว่าวงมันใหญ่เนี่ยไอ้ตรงที่จับตรงนี้นะครับ วงมันใหญ่ก็จับกระชับมือ แล้วก็ตัวนี้จะมีวิทยุที่พวงมาลัยมาให้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ รับโทรศัพท์พูดคุยอะไรได้หมดนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ก็จะแสดงผล ดูตัวเลขดูการสิ้นเปลืองน้ำมันอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ คุณผู้ชมคำนวณระยะทางที่สามารถขับได้จากน้ำมันในถังรุ่นนี้ก็ดูได้ นะครับ ฉะนั้นในเรื่องของโหมดการดูเนี่ยค่อนข้างที่จะ ครอบคลุมได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ นี่คอนโซลนะครับก็จะเป็นวัสดุนะครับสีดำนะครับพลาสติกสีดำนะครับของคอนโซลตัวนี้ ยังไม่ได้หุ้มหนังนะครับ ถ้าหุ้มหนังจะต้องเป็นรุ่นตัว Z นะครับ หน้าจอนะครับรุ่นนี้จะได้เป็นหน้าจอแสดงผล เจ็ด นิ้วเป็นจอสัมผัส นะสามารถกดเข้าเมนูเชื่อมต่อบลูทูธฟังวิทยุ iPod อะไรพวกนี้ได้หมดเลย นะเชื่อมต่อระบบ Android Auto หรือ Apple CarPlay ก็สามารถที่จะทำได้ แต่รุ่นนี้จะใส่แผ่น ซี ดี ไม่ได้แล้วนะครับ ใช้เป็น ยู เอส บี เชื่อมต่อเอานะครับ กับโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะ ช่องเสียบ ยู เอส บี ก็จะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ มีปุ่มปรับแอร์เป็นแบบปุ่มหมุนนะครับ พัดลมความเย็นตัวเลือกช่องทางที่แอร์ออกนะครับ ก็ปรับได้เลยนะครับ มีกระจกไล่ฝ้าด้านหลังให้ นี่ครับ นะก็โหมดการใช้งานในเรื่องของแอร์ก็ใช้งานง่ายนะครับ ไม่ซับซ้อนไม่ยาก นะครับ เวลาขับอยู่ก็ละสายตามานิดเดียวก็สามารถที่จะรู้แล้วว่าอยู่ตรงไหน หรือบางทีถ้าขับจริงๆแล้วก็ สามารถที่จะยื่นมือมาได้เลย คือต้องบอกว่าการออกแบบดีไซน์ การใช้งานที่มีปุ่มกดน้อยๆเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมเวลาเราไปคนเดียวอะแล้วเราต้องปรับเงี้ยนะครับ มันเป็นการลดอุบัติเหตุด้วยนะ เพราะว่าเราไม่ต้องมาจดจ่อเอ้ยอันนี้ปุ่มอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับผม ถุงลมนิรภัยคู่หน้า Lda ให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกนะครับตัดแสงนะครับ ก็สามารถใช้โหมดตัวนี้ได้นะครับผม ที่บังแดดนะครับ มีกระจกมาให้ แต่ว่าตัวนี้จะยังไม่มีไฟนะครับนะมีกระจกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านซ้ายก็มีมาให้ทั้งสองฝั่งเลย นะครับ นี่เห็นไหมตรงนี้ก็มีกระจกนะครับ กล่องใส่แว่นตานะครับ ไฟ ส่องแผนที่นะครับ มีมาให้เรียบร้อยหมด ไฟส่องแผนที่เนี่ยจะมีตำแหน่งข้างหน้าตรงนี้ แล้วก็ตรงกลางนะครับเผื่อคนหลังอยากเปิดหาของหาอะไร นะครับ ก็มีมาให้ทั้งหมด สอง จุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเบาะด้านหลังกันต่ออีกนิดนึงครับคุณผู้ชมนะ เพราะว่าคันนี้เป็น Cab โฟร์ จะไม่ดูเลยก็ไม่ได้นะฮะ เบาะด้านหลัง นะครับ ก็จะเป็นการตกแต่งดีไซน์ผ้าเนี่ยแบบเดียวกับเบาะด้านหน้านะครับ เป็นผ้าพรีเมียม แต่สังเกตอย่างหนึ่งนะ รุ่นนี้นะครับเบาะเนี่ย ที่เป็นที่นั่งเนี่ยจะมีการยุบลงไปนะครับ เพื่อทำให้คนที่อยู่นั่งอยู่ด้านหลังเนี่ยรู้สึกนั่งสบายมากยิ่งขึ้น และองศาของเบาะเนี่ยจะเอนมากกว่ารุ่นก่อนๆหน้านี้นะครับทำให้รู้สึกนั่งสบายนะครับนั่งสบาย รุ่นนี้นะครับมีเสียบ ยู เอส บี ชาร์จด้านหลังได้นะครับ นี่ นะครับชาร์จโทรศัพท์ด้านหลังได้นะครับ แต่ว่ายังไม่มีแอร์ด้านหลังนะฮะรุ่นนี้นะครับคุณผู้ชม รุ่นที่มีแอร์เนี่ยจะต้องเป็นตัว Z ขึ้นไปเท่านั้น นะครับ ในส่วนของการพับเบาะตัวนี้สามารถพับที่นั่งขึ้นได้นะครับพับพนักพิงลงได้ นะครับ นี่ ก็ถือว่า Lda เนี่ยเขาเป็นอีกรุ่นหนึ่งเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟ นะครับ ที่ให้มาครบ นะครับ อุปกรณ์ความสะดวกสบายนะครับ อุปกรณ์ความปลอดภัยพื้นฐานมีมาให้ครบนะครับ ก็ถือว่าในราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นหกพัน น่าใช้มากอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ ถ้าท่านใดอยากออกไปแล้วใช้งานเดิมๆ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว คันนี้ถือว่าจบเลยอีกคันหนึ่งเช่นเดียวกันนะสำหรับที่เซลต้นว่าอยู่ส่วนสีก็แล้วแต่ความชอบเลือกเอานะครับ ขาวบรอนซ์เงินดำมีทั้งหมด สาม สี แต่สีที่ไม่ต้องเพิ่มเงินเลยก็คือจะเป็นสีขาวเนาะ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้า เอฟ ซี คนไหนนะฮะที่กำลังดูคลิปนี้อยู่อยากดูรถรุ่นอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันเดี๋ยวมีอะไรดีๆก็เซลต้นจะพามาให้ดูเรื่อยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับผมสวัสดีครับ